เอาสิบฟรีหนึ่งเลยไหมเอาไปแช่ตู้เย็นที่บ้าน
อืม
ซื้อสิบชิ้นแถมฟรีหนึ่งชิ้น
ได้
เอาสิบลายไหมโอเคเอาสิบลายเอาไปใส่ตู้เย็นไว้กินที่บ้านลาบูบูสีชมพูมีมีมี
ช็อกโกแลตเหรอ
ให้
หนึ่งอันด้วย
ให้เปลี่ยนชอบสีฟ้า
เอาเหรอ แต่สีชมพูเหลือแค่หนึ่งอันสุดท้าย ที่ไข่ดาวก็สิบบาท นี่เยลลี่ข้างบนสิบบาทหมดเลย
ไม่ค่ะไม่เอาลาบูบู
หึ เยลลี่กินไหมฮะเยลลี่ลายข้างบนอ่ะสิบบาทหมดเลย
HarpHi TV HarpHi TV
ไฮโอเยลลี่
ฮาเอาไหม
ไฮโอเยลลี่
แต่ต้องกินจริง ๆ นะ
อ่ะ
อ่ะ ให้เลือกฮะเอาไหมให้เลือกคนละสามลาย
อ่ะ
หึ
อ่ะ
เจ๊ฮะหยิบตะกร้ากับพี่เขาหน่อยลูก
อ่ะ
อืม
ไฮโอเยลลี่เขา
เอาให้พี่ฮาร์ปหยิบให้พี่ฮาร์ปหยิบให้น้อง เอาลายไหน มาเจอร้านช็อกโกแลต ทุกคนเรามาเจอร้านช็อกโกแลตที่มันหน้าตาน่ารักมากๆเลย มีลาบูบูด้วย เอาลาบูบูไหมเซไฮซื้อไปแช่ตู้เย็นไหมเอาสิบฟรีหนึ่งเลยฮาร์ปเอาไหมเอาสิบฟรีหนึ่งเลยไหมเอาไปแช่ตู้เย็นที่บ้าน
อืม
ซื้อสิบชิ้นแถมฟรีหนึ่งชิ้น
ได้
เอาสิบลายไหมโอเค เอาสิบลาย เอาไปใส่ตู้เย็นไว้กินที่บ้าน
ช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลตเหรอ
งั้นให้เซไฮหกพี่ฮาร์ปห้า
ช็อกโกแลตเหรอ
ค่ะ ข้างบนรวมรวมรวมด้วยไหมคะสิบฟรีหนึ่ง
ข้างบนไม่ร่วมค่ะ ข้างบนจะเป็นเยลลี่ค่ะ
อ๋อไม่รวม
แถมหนึ่งก็จะเพาะช็อกโกแลต
เฉพาะช็อกโกแลตสิบแถมหนึ่งโอเค อ่ะเซไฮเอาอะไรเอาอะไรอะไรบอกพี่ฮาร์ปเดี๋ยวให้พี่ฮาร์ปหยิบให้ พี่ฮาร์ปเอาอะไรโปเกะเหรอ
โปเกมอน
ฮะ โอเค
คันไปเอาไว้ฝั่งนี้
อ่ะของพี่ฮาร์ปเอาไว้ฝั่งโน้น
ไม่เอาหมีไหม
อ่ะเฮ้ยน่ากินไม่ไม่เขาเขียนไว้อยู่อะรสอะไรอะ
ไม่ฮะไม่เอาหมีไหม
โอเคเลือกเลยเอาเรามาดูกันว่าลายไหนนะดูลาบูบูไฮไฮได้เลือกไหมลาบูบูอะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้กาแฟ
ทำไมอะลาบูบูสีชมพูก็มีนะ
อ้าวมีแพนด้า
นี่ ลาบูบูสีชมพูมีมีมีหนึ่งอันด้วย
ให้ให้ ให้เปลี่ยนชอบสีฟ้า
เอาเหรอ แต่สีชมพูเหลือแค่หนึ่งอันสุดท้าย
ไม่ใช่
หรอคะ โอเคค่ะ
อืมมันอยู่ไหนอ่ะ
อือฮึ ฮะ
โอ้แม่มีทุเรียน
น้องมองเห็นหมดทุกลายไหมนี่
มีทุเรียน
อ่าฮะ
โอเค นี่นี่เอาอันนี้ให้น้องดูน้องน้องจะชอบไหม กระต่ายม่วง นี่ชอบไหม
อ่าฮะไม่ชอบตัวนี้
แม่เอาไหมรสทุเรียน
โอเค
รสทุเรียน
เซฮายชอบ
ได้สีแล้ว
อ่ะ ไม่ต้องให้ถึงสิบก็ได้ เอาแค่นั้นแหละ เอาเอาแค่ที่อยากกินนั่นแหละ
เหรอ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาไม่ได้แถมข้างบนเยลลี่
อันนี้น่าอร่อย
มันไม่ไหนอ่ะ
คูเปอร์ แต่ไม่เอา
หึ
อ๋อนี่ไงกระต่ายเหลือง
อันนี้อันนี้เราเคยเห็นแล้วนะ อันนี้สิบบาทเหมือนกันไหม
กระต่ายเหลือง
แล้วก็มีมากะลองมีมากะลอง
กระต่ายเหลือง
มีเยลลี่ เยลลี่ไข่ดาวก็สิบบาท นี่เยลลี่ข้างบนสิบบาทหมดเลย
นี่ค่ะไม่เอาลาบูบู
หึ เยลลี่กินไหมฮะเยลลี่ลายข้างบนอ่ะสิบบาทหมดเลย
จ้าจ้าจ้าแม่ให้ได้สีแล้ว
เจ๊ไฮจะเอาให้ถึงสิบเหรอ อ่ามาดูลาย
อืมถูกละ
อันนี้ฮาร์ปเอาลูกตา
อืม
ลูกตานี่ต้องจ่ายแยก มันไม่ได้ร่วมกับสิบฟรีหนึ่ง
อืมผิดข้างผิดข้าง
พอยัง จ่ายตังค์ยัง นี่ทุกคนมาดูลายร้านเขา
อืมไม่ต้องเอาให้ถึงสิบก็ได้
ฮะน่ารักอ่ะเอ้ย
มันอยู่ไหนอ่ะ
ดูดูดูเยลลี่ข้างบนน่ารัก
ไม่ไม่ต้องเอาให้
อ๋อนี่ไง
น่ารักปะ
ถึงสิบ
น้องหมีอะสีฟ้า
อุ๊ยชอบไหม
เปลี่ยนดีกว่า
อ๋อชอบน้องหมี
แม่ก็เปลี่ยน
หมีแบบนี้ก็มีนะ นี่หมีแบบนี้ก็มี
มีแค่แม่
หมีแคร์แบร์
แม่มันมีแค่แม่
แต่ว่าหมีแคร์แบร์มีฟ้า มีม่วง มีชมพู
แมวเขียว
มีเหลือง
ไฮเอ็น
อยากกินเหรอ
อืม
อืมสีฟ้าอยู่ไหน
เอาหยิบมา พอแล้วหาแบบ limited แล้ว
สีแค่
อืม
โอเค
สีแค่แม่สีนี้
หึ เอาลูกกระตาไหมครับ
ของพี่อาร์อยู่
ฮะเอาลูกกระตาไหม
นี่ของเจ
ไม่เอา
ไม่เอา โอเคไปยัง
นี่ได้ห้าแล้ว
ไม่ต้องจีบ
ไม่อยากได้หกอัน เดี๋ยวกระต่ายตัวนี้มันหักแต่อยากได้ตัว perfect perfect
อ๋อมันหัก นี่ไง อันนี้เขาเรียกอะไร monster
ให้มีสีฟ้า
นี่มี monster เอา monster ไหม
เอาไหม
ตัวนี้
แค่ครบหมด
กี่ลูกแล้วนับ นับ ได้กี่ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หืม
แปด
มาตัวนี้
ให้ไม่เอานะ
ได้กี่ลูก
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
สามหกเจ็ด
เจ็ด
ห้าหกเจ็ด
โอเค เอาแค่นี้ก็ได้ปะ ถ้าไม่อยากได้ลายอะไรเพิ่มนะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
อยากได้อีกหนึ่ง
หื
น้ำผึ้ง
มีรส honey เหรอ อ๋อมีรสมันมีรสน้ำผึ้งด้วย งั้นงั้นเอาให้ถึงสิบเลย จะได้แถมหนึ่ง
หนึ่ง
โอเค
นี่แปดแล้ว
อ่าได้แปดเอาเลือกให้เลือกให้ถึงสิบลาย
เอาโอเคแล้ว
โอเค คิตตี้เอาไหมอะไฮ
คิตตี้ได้แล้ว
คิตตี้ได้แล้วเหรอ อ๋อ คิตตี้ได้แล้ว
คนเสียหายได้เกียรสี่
หาหาลายแปลกๆให้น้องปะเผื่อน้องมองไม่เห็น
สองบวกสาม
ไม่เอา
เออไม่ต้องเอาหรอกแม่ว่า จ่ายจ่ายแค่ช็อกโกแลตนี่แหละ
บวกสา
อันนี้ไง อันนี้ยังไม่ได้ของน่ารักไง
ม ได้ห้า
นี่นี่
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่อันนี้น่ารัก ชอบไหม
โอเค
อืม
ชอบลายไหน
อันนี้เฮ้ยห้าสี่เฮ้ยนี่อันนี้แหละโอ้ส้มโอ้มี
มีรสคาราเมล
ลายนั้นไหมอันเนี้ย
อืม อันนี้มันจะเป็นรสต่างๆ
เป็น
แต่
จะเป็นรสแบบ
สับเลย
ด้านนอกเป็นช็อกโกแลต
แตกต่างกัน
นี่ไง
งั้นเอาคาราเมลอีกหนึ่ง
อ่ะ ครบยังให้พี่อาร์มนับสิ ได้
เก้า
หนึ่ง
ได้สิบเอ็ดยัง
ละเก้าเก้าเก้า
ตัวนี้
นับ
แค่สิบละ
หื
สิบแล้ว
สามหกเก้าสิบโอเค เลือกอันสุดท้าย
แค่หนึ่งแค่หนึ่ง
แถมหนึ่งอันเลือกอันสุดท้ายใช่ไหมจะเอาลาบูบูสองอันก็ได้
เอาหมู
หื
หมูน้อย
เอาหมู โอเค
หมูน้อยปิด
เอ้ยเอาไหนเอาไหนมันมีสองอัน
เอาหยิบหมูหยิบ
หมูน้อยหลับตา
มันหลับตาไหนมันมีสองอัน
ทั้งสองข้าง
เออ
อ่ะป่ะให้พี่ใส่ถุงเลย
เฮ้ยมันมีเปิดตาทั้งหมดเลยนะอ้าวไม่มี
อ่ะให้พี่เขาเลยป่ะ
ไหนให้มีอะไร
ไปเลยจ้า จะไปจ่ายตังค์แล้วนะจ้าทุกคน น่ารักไหมไฮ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 เจอบ่อยแต่ว่าไฮไม่ค่อยกินไงไฮไม่ค่อยซื้อ อันนี้นานๆทีซื้อครั้งหนึ่งโอเค ทุกคนเราจะไปจ่ายตังค์แล้วเฮ้ยมีอันนี้ด้วยมีเยลลี่ดินสอ
แล้วเนี้ย
เยลลี่ดินสอสีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไร
อ๋อเราเคยกิน แล้วก็น่าจะสุ่ม
สุ่มสุ่มชินจัง อือฮึ
ตอนเนี้ยให้เห็นในคลิปหาก็เลยหิวอยากกินร้านนี้
โอเค
ได้สิ
หื
ได้สิ
อ๋อปิโป้กรอบแยกสี แต่ว่าเจ็ดสิบบาทนะ อันเนี้ยเจ็ดสิบบาทเขาจะแยกสีมาให้เลยเป็นสีสีๆเลยได้ทุกสี
เนี่ยอร่อยมาก
โอเควันนี้จะจ่ายตังค์แล้วทุกคน
อร่อยมาก
มิสเตอร์โดนัทมิสเตอร์โดนัท collab กับกาฟิล
โอเค โอเคโอเคทุกคนเราไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายฮาบี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย say hi
มิสเตอร์โดนัท collab กับกาฟิล
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ